สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> วันนี้เนี่ย เราจะมาเล่น เอ่อ Shockwave Racing ใน Roblox กันเนาะ ซึ่งเพื่อนๆเราก็ทำไมคนนี้อยู่นิ่งๆอ่ะ ไม่มีอะไร ไม่พูดพังทางเพลงไปเลยอุ๊ยก็ค่อยไปเนาะ ค่อยๆไป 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 โอ้โห เกือบได้ อืม อันนี้ใส่อารมณ์นิดหน่อยก็ขออภัยด้วย เออ วาย โอเค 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 ไม่มีอะไรมานะ อืมอืมโอเค โอโจ ไปแล้ว ไปถึงไหมเนาะ อืม อืม อ่ะฮะ แหวะ ตาย ไม่ตายเลย เอ๊ะ อีกแล้ว โอ้ยแพ้ เออ เอ๊ะ โดฟามิงโก้ คุณมาได้ไงอ่ะ คุณมาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะพี่จะโชว์เซียนให้ดูอ่ะ โอ้ยเกือบไปแล้ว เอาไปแล้วครับ โอ้วาย จะจะโอเค โอเค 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 เอ๊ะ ตกน้ำ อืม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 ไม่ได้เรียนไปเซียนแค่มา อย่าโอเค เออ อ่ากลบก่อน เงี้ย โอ้ย อืมอืมแต่นี้ก็ค่อยๆไป ตรงนี้แหละ ตรงที่เราค้างเข้าใจอ้าว แล้วหนึ่งนะ ทำไมพังเวลาเนี่ย โถ่เอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห กูปี้ กูปี้ชนะได้ไงอ่ะ มีเวลานิดเดียวหนอ ต่อไปเราอยู่บนอวกาศ เดินไปเรื่อยๆ ไปแล้วว้า เราต้องตามพี่โดไป เราตามไม่ทันอ่ะ เราตามไม่ทันอ่ะ อ่ะ ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ แล้วจะโอ้โหเท่อะฮะ เทอะอะเอ๊ะ เอ๊ะ แค่นี้มันก็หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย อ่า ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ได้ เดี๋ยวขอเปลี่ยน map ก่อน ไม่รู้ว่า map นี้เป็นอะไรเนาะ เล่นใหม่เลย Shockwave Racing map นี้ผมนิยมมากที่สุดแหละ เล่นเลย ไป อืม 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 เอีย อืม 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 เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ โดนฟันหัวขาด ไป แหละ แม่คุณ ปล่อยฉันไปเถิด จะโอ้โห โอเค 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 นี่เราแพ้อีกแล้วอ่ะ ครั้งนี้ขอใช้ skill พระเอก เอ๊ะ ทำไมเสียงเปลี่ยน ไปเลย ไปเลย โอเค จะอือ เฮ้ยอืม อืม เจ้าโอ้ อ้าวโดนได้ไง เอ้ยไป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  ไป เอาเอ้ย อืมเราแพ้อีกแล้วอ่ะเราจะไม่เล่นแล้วนะท่านแหละ พูดจริงแล้วนะครั้งนี้จะไม่เล่นแล้วนะจะไม่เล่นแล้วนะ จะไม่เล่นแล้วนะ เฮ้ย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยิ่งดีขอ subscribe ตอนนี้มีแค่ศูนย์ผู้ติดตามขอ subscribe สักอย่างก็ดี นะโอเค อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ Goodbye bye bye ไว้เจอกันใหม่